สวัสดีครับ มาพบกับคนพันธุ์เกษตรอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ แตกออกมาไม่ใช่เรื่องไก่นะครับ เป็นเรื่องของ ระบบควบคุมสวนนะครับ เราบอกแล้วว่าเราทำหลายเรื่องด้วยกันนะครับ ก็ นำเสนอกันไปว่า เป็นช่องทางอะไรใหม่ๆนะครับ ก็คือว่า <coughs> คลิปเนี้ยคือผมมา เรียกว่ามาโชว์ของดีกว่า มาโชว์แล้วก็ฝาก พี่ๆน้องๆ maker ทุกคนที่ทำระบบควบคุมระบบอัตโนมัตินะครับ เขียนไมโครโทรเลอร์หรือซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ย ช่วยกันติชมชี้แนะได้นะครับ แล้วก็ผมว่ามีเรื่องอะไรที่ว่า ไมโครโทรเลอร์เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับไมโครโทรเลอร์เนี่ยมัน มันก็ อำนวยความสะดวกครับสำหรับเกษตรกรมันเป็นเรื่องใหม่แหละครับ แต่ว่า ถ้าถามว่าจะให้เกษตรกรมาทำเรื่องแบบนี้ รุ่นเก่าๆก็คงไม่ทำแล้วนะฮะ แต่ผมรุ่นใหม่ คนพันธุ์ใหม่ก็ต้อง อะไรที่มัน แปลกๆนิดนึงนะครับ เอาความอำนวยความสะดวกนิดนึงอ่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับ ก็คือว่า อ่านี่นะครับ ผมจะเริ่มให้ดูนะครับว่า ผมเริ่มเขียนกับอ่าไมโครโทรเลอร์นะฮะ คือผม เขียนโปรแกรมจากไมโครโทรเลอร์นะครับ แล้วก็ทำกล่องประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาเองก็ใช้เวลาว่างนี่นะครับ นี่ผมให้ดูก่อนนะครับผมเริ่มเขียน คือเนื่องจาก ผมเห็นพวกโรงงานอุตสาหกรรมหรือโรงงานไก่ต่างๆเนี่ยมัน ทำของพวกนี้แพงมากครับ เครื่องเป็นแสนนะครับ เวลาทำระบบอัตโนมัติ ผมก็เลย ไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นก็เลยคิดจะทำเองขึ้นมาฮะ ดูแลระบบต้นไม้ดูสวน ผมมีสวนแล้ว เนี่ยผมก็ไปซื้อกล่องเก่ากล่อง เก่าเข้ามานะครับแปดร้อยบาทนะมีแมกเนติกมาสามตัว ทางทำเองครับ นะสภาพ <laughs> คือ นั่งลองโปรแกรมเขียนขึ้นมานะฮะ นั่งจากคนไม่เป็นอะไรเลยนะครับก็นั่งทำขึ้นมา จากเริ่มจากอุปกรณ์เนี่ยครับ ก็เอามาเจาะ ตัดแต่ง นั่งปรับปรุงแต่งเข้าไป เขียนแบบ เขียนโปรแกรม ใช้ Arduino นะครับ ใช้ Arduino Mega สองหกศูนย์ แล้วก็ใช้ Duino นะฮะ แล้วก็นี่เครื่องยนต์ผม เครื่องสูบน้ำนะฮะ จริงๆจะจอดจะต่อชนเครื่องนะครับ แต่ว่าพอดี ส่วนตรงนี้ผมจะมาปั่นไฟไว้ใช้ด้วย เพราะว่าสวนผม ที่ชัยยานี่เขาไม่มีไม่มีนะไม่มีไฟฟ้า ไฟฟ้ามันมีนะครับ แต่ว่าลากสายมาไกลค่าลากสายเป็นแสน ก็คือ อ่าฮะให้ดูนะฮะ ครับ เดี๋ยวจะนี่นะครับ คือ ไมโครโทรเลอร์ของผมเนี่ยครับ ที่ทำเนี่ย ผม ปกติแล้วเนี่ยการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะในในในการสั่งไมโครโทรเลอร์นะครับ เขาจะเชื่อมต่อกันในระบบวงแลนนะครับ แต่ของผมเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์เองมีเซิร์ฟเวอร์เอง เอ่อไม่ได้ใช้ของ NetPie นะครับ เพราะว่า dashboard ของมันมันยังไม่ผมว่ามันยังไม่เสถียรกับกับการใช้งานของผม ผมก็เลยจดโดเมนจด host เอานะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดูนะครับ ว่าคือเข้ามัน response เป็นกับ โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เข้าเว็บไซต์ได้ด้วย เดี๋ยวผมจะลองเข้าดูนะครับ นี่ นะฮะ ก็พิมพ์พิมพ์ไปได้เลยนะครับ คือฟาร์มผมชื่อสินสุราชฟาร์มนะฮะ <coughs> ก็ เข้าไป หน้าเว็บไซต์นี่กิน ดอท คอม ได้เลยฮะ นะฮะ เข้ามาถึงปุ๊บมันก็จะมีหน้ารหัสใช่ไหมครับ เดี๋ยวผม นะฮะ โอเค ครับรหัสผมก็เปลี่ยนตลอด โอเคครับเนี่ย ก็ ก็นี่นะครับ มันจะมีสองมันจะมีให้หน้าให้เลือกนะครับในอินเทอร์เน็ตมันจะมี control มี setting มีเซนเซอร์แล้วก็มีสภาพอากาศ control นี่ก็เหมือนกันนะครับ control นี่ก็จะเป็น response มือถือนะฮะ ก็จะมีเปิดปิดนะครับ ถ้าสมมุติว่า ตอนนี้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ผมไม่ได้เปิดนะครับ แต่ถ้ามันเปิดมันจะขึ้นเป็นเวลา แล้วก็ขึ้นเป็นตัวแปรขึ้นมา เป็นมอเตอร์ เป็นโซนหนึ่งโซนสองปั๊มน้ำเล้าไก่อะไรต่างๆนะครับ ก็คือเราสามารถเปิดปิดได้แล้วก็ auto ได้คำว่า auto นี่หมายถึงว่าเราไปเซตค่าเวลาไว้นะครับนะฮะเดี๋ยวให้ดู set setting นะครับเนี่ย setting เซตค่าเวลาไว้นะฮะ อันนี้เซตค่าเวลาเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราออนไลน์ขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นเลยมอเตอร์โซนหนึ่งโซนสองเราก็ตั้งค่าให้มันทำงานมันทำงานเวลาไหนทำงานกี่นาทีทำงานเวลาไหนนะฮะแล้วเราก็เลือก เลือกวันได้นะครับ เพราะว่าเอ่อมันจะติดต่อออนไลน์กับเซิร์ฟเวอร์ของผมเดี๋ยวเดี๋ยวหายไปไหนนะครับผมเลือกให้มันทำงานวันอืม เนี่ยครับ โอเค คือสามารถเลือกได้ว่าจะให้เขา ทำงาน เนี่ยฮะเลือกวันที่เวลาเสาร์อาทิตย์แล้วก็เลือก raining นะครับให้ให้รองรับเซ็นเซอร์น้ำฝนหรือเปล่า เมื่อมีฝนตกเนี่ยเซ็นเซอร์ตัว delay ตัวนี้จะไม่ทำงานนะครับโอเคมา setting แล้วก็จะมี <coughs> เซ็นเซอร์ของผม จะมีสภาพจะมีความอุณหภูมิความชื้นในอากาศนะฮะความเข้มแสงปริมาณน้ำฝน และก็มีความชื้นในดิน เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยครับคนที่สนใจที่จะทำไมโครโทรเลอร์เนี่ยผมจะอธิบายเรื่องเซ็นเซอร์ให้ฟัง เพราะว่า ปัญหาของการทำ ไมโครโทรเลอร์เนี่ยคนทำกับคนใช้มันคนละคนกันครับ ผมกับคนใช้ ผมกับคนทำสวน นะคนทำเกษตร ผมรู้เลยว่าเซ็นเซอร์ตัวเนี้ย ไอ้ที่เขาบอกความชื้นในดินเนี่ยใช้ไม่ได้ แต่ผมจะมาบอกว่าใช้ไม่ได้ยังไง คนที่ใช้ความชื้นในดินเนี่ย คุณทำแปลงใหญ่ไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกนะครับ เรื่องเกี่ยวกับไมโครโทรเลอร์ แล้วก็ของผมเนี่ย ดึงตรง ข้อมูลเขียนใน พี เอช พี ดึง ดึง เว็บของหน้ากรมอุตุมานะฮะนี่ฮะนะฮะเราก็จะเห็นถ้ามองในมือถือก็จะเห็นฮะ คือมันจะอัปเดต real time เนี่ยตอนนี้ผมหกโมงเย็นผมก็เนี่ยอัปเดตวันจันทร์นี้หกโมงเย็นเป็น real time อัปเดตทุกชั่วโมงนะฮะเราก็จะเห็นแนวคลื่นอ่ามันผมทำอย่างเงี้ย ผมก็รู้แล้ววันเนี้ยผมไม่ต้องรดน้ำแน่สภาพอากาศเป็นอย่างเงี้ย ถ้ามีฝนสักสักหย่อมนึงเนี่ย เนี่ย มีคลื่นมีอะไรคือเรา เราละเอียดกว่านะฮะละเอียดกว่า <laughs> พวกรายงานสภาพอากาศอีกนะฮะนี่อันนี้ก็คือเป็นเป็นหน้าตาของเว็บผมนะฮะเป็นของแอปที่ผมควบคุมใช้เวลาควบคุมสวนนะครับ คือเดี๋ยว ผมมา ผมว่างๆก็เลยเอามาลงให้ดูฮะเดี๋ยวผมจะไปติดตั้งนะฮะแล้วก็จะเอามา ให้ดูอีกทีนะครับว่าการทำงานเป็นยังไงอันนี้ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ลักษณะของการเปิดใช้งานนะครับผมอัดคลิปไว้ โอเคนี่
ครับอันนี้
อันนี้ก็คือ
หน้าเว็บนะครับ
เห็นไหมฮะ
อันนี้รีเลย์
อันนี้เชื่อมต่อ
เดี๋ยวลองเปิด
เห็นไหมมันจะเขียนว่า
ตัว แอล หนึ่ง
มอเตอร์มี แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ
กดผิด
พอกดปุ๊บ
ครับเปิด แอล หนึ่ง ถ้า รีเลย์มันทำงาน ไอตัวหนังสือมันก็จะเป็นสีเขียวนะ
ทำงานมันตัวหนังสือใช่ครับ
ลองเปิด แอล สอง
ใช่ครับก็ใช้เปิดไฟสองร้อยยี่สิบ
แอลสาม
ยี่สิบสี่โวลต์ได้หมดนะครับในกล่องของผม ที่เราจุบรรจุไว้ในกล่อง
ครับ เวลาเปิดมันก็สถานะมันก็จะตีกลับนะครับ จนกว่า มันจะอัปเดต เดี๋ยวลองปิด ครับ เดี๋ยวลองกดสวิตช์นะครับ สวิตช์มีตัวเดียว อันนี้ต่อกับ แอล หนึ่ง ไว้ กดก็ติดเลยนะครับ ถ้ากดอีกทีก็จะ ดับ
ใช่ใช้สวิตช์กดติดกดดับนะฮะ
สวิตช์ก็จะไว กดติด กดอีกทีก็ดับ
อย่าแฮงดิเพื่อน นะครับเดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งอ่า
เมื่อกี้ลืมให้ดูสถานะ หน้าเวฟนะ ตอนนี้มันออฟอยู่ เดี๋ยวลองกดสวิตช์นะ สถานะหน้าเวฟมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย ลองปิด ครับ
นะครับ ก็มาเสร็จมาก็เป็นเป็นกล่องที่ประกอบมานะฮะ ในประกอบมาก็จะอยู่ในรูปเนี้ยเนี่ยครับ สั่งงานได้ทั้งหมด สิบหก ดีเลย์นะครับ ไม่ต้องอยู่ในพื้นที่ในอินเทอร์เน็ตก็ไม่ต้องมี ผมใช้อินเทอร์เน็ตโดยการ follow port จาก สามจี เอานะครับ เปิดพอร์ตมาจากศูนย์ข้อมูลของ Cat Telecom นะครับ ก็คือเราไม่ต้องเป็นต้อง เอ่อมีอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ก็ได้ ขอแค่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็เข้าถึงได้นะครับ เช็คเครือข่ายได้ <coughs> อ่า คราวนี้ผมก็มีระบบปฏิบัติการอยู่ตัวนึงครับ เขียนโดย C Sharp ซึ่งก็เอาไว้สำหรับในหนำผมนะครับ ในสวนเอาไว้สั่งงาน เราไม่ต้องเดินไปเปิดน้ำปิดน้ำอย่างเงี้ย ดูข่าวสารรับ เพราะว่าผมเปิดร้านค้าออนไลน์ด้วย แล้วก็มีฟาร์มหลายที่ดูกล้องวงจรปิดด้วยก็เขียนไว้นะครับ เขียนไว้รองรับเล่นๆ แล้วก็เลยตั้งชื่อมันว่า อีเย็น ก็เลยเขียนว่า มันฝรั่งมันมีจาวิทไงฮะ ผม ก็เลยอยากจะมีแบบนั้นบ้างนะครับ แต่เราคงไม่ล้ำกับเขาหรอกครับ ก็เลยเขียนโดยภาษาง่ายๆ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ มันทำยังไงได้บ้าง
เย็น
เจ้าค่ะคุณหลวง
เย็นเว้ย
มาแล้วค่ะคุณหลวงมีอะไรให้เย็นรับใช้เจ้าค่ะ
เปิดระบบควบคุมสวนด้วยคอมพิวเตอร์
กำลังเตรียมข้อมูลเพื่อเปิดระบบควบคุมสวนด้วยคอมพิวเตอร์
ก็ใช้เขียนโปรแกรมทั่วไปนะครับ ใช้เป็น Speech Recognition แล้วก็ Visual Basic Selenium นะฮะ
ได้แล้วค่ะระบบควบคุมสวนด้วยคอมพิวเตอร์
อ่า
เปิดน้ำโซนที่หนึ่ง
เปิดน้ำโซนที่หนึ่ง
ปิดน้ำโซนที่หนึ่ง
เปิดน้ำโซนที่หนึ่ง
ยังมีบั๊กบ้างในบางครั้งนะ
ปิดระบบควบคุมสวนด้วยคอมพิวเตอร์
ปิดระบบควบคุมสวนด้วยคอมพิวเตอร์
เย็น
เจ้าข้าคุณหลวง
แนะนำตัวเองหน่อยสิเย็น
สวัสดีเจ้าค่ะ ดิฉันชื่อเย็น เป็นบ่าวรับใช้ในเรือนของท่านเจ้าคุณ ดูและจัดการเรื่องสวนและควบคุมการทำงานต่างๆในสวน ภายใต้ระบบการทำงานด้วยเทคโนโลยีคล้ายกับปัญญาประดิษฐ์ ที่จะเข้ามาช่วยพูดคุยสนทนาและหาคำตอบให้เป็นธรรมชาติ เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำสวนให้แก่ท่านเจ้าคุณมากที่สุด
กินน้ำร้อนอ่ะสวัสดีเย็น
ปิดน้ำสวัสดีค่ะคุณหลวงจะให้เย็นเตรียมน้ำร้อนไหมเจ้าค่ะ
อ่า คือว่ามันมัน พอเราเราทำอย่างเงี้ยมันก็เราพอทำเพื่ออำนวยความสะดวกตัวเองนะครับ แต่ถามว่ามันจะ smooth ไหมก็มันมี bug บ้างมีอะไรบ้าง พี่ๆที่เขียนโปรแกรมอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ผมผิดพลาดตรงไหนก็ช่วยชี้แนะด้วยนะครับ ผมก็มือใหม่ในการหัดเขียนนะครับ อ่า ผมไม่ได้เรียนมาด้านนี้นะครับ แต่ว่า เออพยายามเอาแล้วกันใช้ความพยายามอย่างเดียวเลย <laughs> โอเค <coughs> อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้ก็คือ เอ่อคลิปนี้ก็ อันนี้ลองลองใช้งานจริงนะฮะลองใช้งานจริงต่อโหลดดูแล้วก็ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองดูนะครับ ลองดู
โหพี่ผมเขินมากเลยพี่ผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ผมขอทราบรหัสตรงนี้แป๊บเดียว เย็น แป๊บนึงแป๊บนึง ผมละลืมรหัส
เจ้าข้าคุณหลวง
แนะนำตัวเองหน่อยสิเย็น
ยัง
เราแบตเตอรี่หมดแล้ว
เย็น
เจ้าข้าคุณหลวง
แนะนำตัวเองหน่อยสิเย็น
สวัสดีเจ้าค่ะ ดิฉันชื่อเย็น เป็นบ่าวรับใช้ในเรือนของท่านเจ้าคุณ ดูและจัดการเรื่องสวนและควบคุมการทำงานต่างๆในสวน ภายใต้ระบบการทำงานด้วยเทคโนโลยีคล้ายกับปัญญาประดิษฐ์ ที่จะเข้ามาช่วยพูดคุยสนทนาและหาคำตอบให้เป็นธรรมชาติ เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำสวนให้แก่ท่านเจ้าคุณมากที่สุด
คุณหลวงคุณท่านเจ้าคุณ
เย็น
เจ้าข้าคุณหลวง
เย็นเว้ย
มาแล้วค่ะคุณหลวงมีอะไรให้เย็นรับใช้เจ้าค่ะ
มีดบาดร้องไง
มีอะไรนะ
เอ่อเย็น
เจ้าข้าคุณหลวง
เปิดระบบควบคุมสวนด้วยคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวเปิดระบบควบคุมสวนด้วยคอมพิวเตอร์
ปิดระบบควบคุมสวนด้วยคอมพิวเตอร์
มีบั๊กมันมีบั๊ก ใช้ไมค์ตัวเก้าสิบเก้าบาทนั่นก็เป็นอย่างนี้นะ
เย็น เย็น
เจ้าข้าคุณหลวง
เปิดระบบควบคุมสวนด้วยคอมพิวเตอร์
เนี่ยครับมันจะต่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอันนี้จะเป็นตัวเราเตอร์ของผมนะฮะแต่ว่ามันจะอยู่ในกล่องนี้เลยนะฮะผมออกแบบมาอยู่ในกล่องนี้เลย
กำลังเตรียมข้อมูลเพื่อเปิดระบบควบคุมสวนด้วยคอมพิวเตอร์ เตอร์ ได้แล้วค่ะระบบควบคุมสวนด้วยคอมพิวเตอร์
เนี่ยต้องรอนี่มันต้องรอออนไลน์นะครับมันจะขึ้นออนไลน์จะขึ้นตัวเลขจะขึ้นออนไลน์ขึ้นมา
เย็น
เจ้าข้าคุณหลวง
มันยังมันยังไม่ออนเลยพี่ ยังไม่ออนสถานะมันยังไม่ออน อืม เย็น
เจ้าข้าคุณหลวง
เปิดปั๊มตัวที่สอง เย็น
เจ้าข้าคุณหลวง
เปิดปั๊มตัวที่สอง
เปิดปั๊มตัวที่สอง
มันก็ต้องรอส่งสัญญาณเชื่อมจากเซิร์ฟเวอร์มา
อ้าว พี่ก็
เปิดปั๊มตัวที่หนึ่ง เปิดปั๊มเปิดปั๊มตัวที่หนึ่ง
เปิดปั๊มตัวที่หนึ่ง
ปิดปั๊มตัวที่หนึ่ง
ปิดปั๊มตัวที่หนึ่ง
ปิดปั๊มตัวที่สอง
ปิดปั๊มตัวที่สอง
ปิดระบบควบคุมสวนด้วยคอมพิวเตอร์
ปิดระบบควบคุมสวนด้วยคอมพิวเตอร์
เย็น
เจ้าข้าคุณหลวง
แนะนำตัวเองหน่อยสิเย็น
อ่าโอเคนะครับ ก็พอได้เราแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับคลิปพอดีผมจะเอาไปใช้ในสวนแล้วก็ จะเอาลองดูว่าลงกับพื้นที่จริงแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับนะฮะ เอ่อยังไงก็ ฝากติดตามหน่อยนะครับนะครับแล้วกันนะครับของคนพันเกษตรเดี๋ยวกำลังจะทำเฟซของคนพันเกษตรโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> ก็ เดี๋ยวจะดูนะครับ ผมตั้งใจว่าถ้าสมมติได้เขียนมันเต็มรูปแบบแล้วเนี่ยว่าจะดูว่ามีคนสนใจว่ามากหรือเปล่า เราว่าอยากจะสอนให้ฟรีๆนะครับ แต่ว่าคนที่อยากมาเรียนก็ต้องมีพื้นฐานของ ของโปรแกรมของภาษา C สักหน่อยนะครับรุ่นใหม่สักหน่อย แต่ถ้าทำขายก็คงไม่ทำนะครับ ผมอยากสอนให้คนเขาใช้ได้ก็ทำพวกเนี้ยมันอำนวยความสะดวกเหมือนผมเอง ผมไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะฮะผมก็รดน้ำต้นไม้ได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่าง ดูกล้องวงจรปิดดูได้ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีไฟฟ้านะฮะใช้ วิวัฒนาพัฒนาเอา ขอบคุณมากนะครับที่รับชมเดี๋ยวจะเอาคลิปของการลงพื้นที่จริงแล้วก็ แต่ละส่วนแต่ละส่วนของ อี เอ็น มาให้ดูนะครับแล้วก็ ฝากติดตาม อี เอ็น ด้วยแล้วก็ถ้าสมมุติท่านที่ ดูมีความชำนิชำนาญยังไงก็ฝาก ฝากแนะนำด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ